ขั้นตอนการสมัคร เก้า วิชาสามัญแบบง่ายๆ ขั้นตอนแรก เข้าเว็บไซต์สทศ จากนั้นเลือกเข้าสู่ระบบสำหรับผู้สมัครสอบ ขั้นตอนต่อไป การลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียน ให้เลือกเมนูลงทะเบียน โดยกรอกข้อมูลส่วนตัว และรหัสผ่านตามขั้นตอน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว ให้เลือกเมนู เข้าสู่ระบบ จากนั้นตรวจสอบข้อมูล ดูที่รายละเอียดผู้สมัคร ข้อมูลการศึกษา และที่อยู่ ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกวิชาที่ต้องการสมัคร เลือกจังหวัด โดยสทศ จะเปิดสนามสอบจำนวน ห้าสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ อย่าลืมที่จะตรวจสอบข้อมูลการสมัคร และตรวจสอบจังหวัด จากนั้นกดยืนยันการสมัครสอบ ในส่วนของการชำระเงิน ให้พิมพ์ใบจ่ายเงิน และเงินค่าสมัครวิชาละ หนึ่งร้อย บาท สามารถชำระได้ทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิส และธนาคารกรุงไทย เมื่อชำระเงินเสร็จ ตรวจสอบความถูกต้อง ตรวจสอบสถานะการชำระเงิน และเก็บรักษาใบเสร็จให้ดี ในส่วนของการเลือกโรงเรียนสอบ ผู้สมัครในกรุงเทพ ให้เลือกที่การเลือกกลุ่มพื้นที่สอบ สามารถเลือกได้ หก อันดับ เมื่อเลือกเสร็จแล้ว อย่าลืมตรวจสอบและกดยืนยันการเลือก ในส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่ต้องเลือกสถานที่สอบ อย่าลืมเช็คข้อมูลให้ดี และโชคดีในการสอบนะคะ